ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงใกล้ๆตอนเย็นนะทุกคนเนาะ บ่ายๆ บ่ายแก่ๆเนาะ จะเข้าตอนเย็น เนี่ยเห็นไหม เจ้าเหมียวสองตัว ออกมาเล่นกันใหญ่แล้วนะเนี่ย มายา come on, come on. Do you want to come out? Come on, มายา นี่เจ้าตัวแสบ เจ้าตัวแสบ อยากจะออกละสิ อยากจะออกละสิ ฮะ หนูอยากจะออกใช่ไหมมายา ยังออกไม่ได้นะ วันนี้มันเฉอะแฉะมาก เดี๋ยวรอให้มันร้อนกว่านี้ก่อน ให้มันดินมันแห้งกว่านี้ก่อน เดี๋ยวแม่พาออกมาเนาะ เนาะ มายา มายา Look up here. Look up here, Maya. Look up here. Maya. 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 <laughs> แม่ไม่ให้ออกนะจ๊ะ อยู่ข้างในบ้านไปก่อน อยู่ข้างในบ้านไปก่อน จอมยุ่งจอมซน ยังออกไม่ได้นะ ยังออกไม่ได้ You want to come out? Titi, you want to come out too? ฮะ เจ้าแสบทั้งสองตัวเห็นไหมล่ะ เห็นแม่มันอยู่ข้างนอกก็อยากจะออก ไม่ต้องเลยโถง ไม่ต้องเลย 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 เห็นไหม เห็นแม่ออกก็อยากจะออกข้างนอกแล้ว อยากให้แม่เปิดประตูให้ใช่ไหม อยากให้แม่เปิดประตูให้ใช่ไหม ยังไม่ได้นะตอนนี้ ให้อยู่ข้างในก่อน เดี๋ยวแม่ต้องพาออกมาทีละตัวนะ ออกมาพร้อมกันไม่ได้นะ เดี๋ยววิ่งเข้าป่ากันเตลิดเปิดเปิงนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม พอหน้าร้อนนะ เขาก็ชอบออกมาข้างนอกกันเห็นไหม แต่ขวัญจะทำรั้วไว้ให้ตรงหลังบ้านเนาะ ไม่ให้เขาออกไปไกลกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเข้าป่าไปเนี่ย มันจะมีพวกไคโยตี้เยอะนะ เดี๋ยวโดนไคโยตี้กินแล้วก็หายไปเลยนะ เพราะว่า ขวัญเขาเคยมีแมวหายไปแล้วหนึ่งตัว ก็สงสัยโดนไคโยตี้กินไป ตั้งแต่หลังจากนั้นมาก็ไม่เคยเลี้ยงเขาปล่อยออกเข้าป่าเนาะ ก็ทำรั้วเล็กๆ อยู่หลังบ้านให้ มันก็ไม่เล็กมากนะทุกคนนะ เห็นไหม รั้วใหญ่มาก ที่กว้างมาก แล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆ ให้มายาอยู่ตรงนั้น เขาชอบมานอนเวลาหน้าร้อนเนาะ ชอบออกมานอนเล่นด้านนอกเนาะ นี่ตรงนี้บ้านมายาอยู่ตรงนี้ <laughs> ทิที่ not today okay not today เดี๋ยวขวัญจะไปปลูกต้นไม้เนาะ เดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้กันดีกว่า เพราะว่าขวัญซื้อดอกไม้มาเนาะ แล้วเดี๋ยวจะเอาจับใส่กระถาง แล้วก็เอาไว้ในบ้านก่อนเนาะ ยังไม่เอาไว้ข้างนอกเนาะ เพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่ เดี๋ยวมันจะช็อกแล้วก็ตายซะก่อนเนาะ ต้องให้มั่นใจว่าอากาศร้อนจัดๆจริงๆนะ ขวัญถึงจะเอาออกมาไว้ข้างนอกนะ เดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้กันค่ะ นี่ขวัญก็เตรียมดินแล้วก็เตรียมดอกไม้ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้ได้ต้นไม้มา 3 ชนิดนะคะ ได้ดอกไม้มา 3 กอ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาลงกระถางแล้วขวัญจะเก็บไว้ในบ้านก่อนเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นมะลินะ ขวัญจะย้ายกระถางมันนะ เพราะว่าถ้าย้ายกระถางมันก็จะต้นมันก็จะโตขึ้นอีกเนาะ มะลินี่นะ ยิ่งตัดในดอกยิ่งขึ้นนะ ขวัญเอาไว้ในบ้านเนาะ กลิ่นหอมมากเลยนะ เวลาดอกมันออก เดี๋ยวเราจะมารดน้ำดินให้ชุ่มก่อนเนาะ แล้วถึงจะเอาดอกไม้ใส่ลงไปเนาะ ดอกนี้เดี๋ยวขวัญจะเอาลงกระถางนี้เนาะ เพราะว่าเวลามันโตขึ้นมันก็จะย้อยลงมานะ ขวัญจะเอาไปห้อยตรงระเบียงนะคะ นี่เวลามันโตขึ้นก็จะสวยงาม สีสวยมากต้นนี้ เดี๋ยวต้องเอาดินใส่เพิ่ม กดเบาๆค่ะ ได้ละ แล้วเดี๋ยวพอเขาโตขึ้นเนาะเขาก็จะยาวเลื้อยลงมาตรงนี้นะ ตอนนี้มันยังสั้นอยู่นะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมสีเขาสวย อ้าว กระถางต่อไปจ้า อันนี้ดอกนี้ก็สวยนะ ชื่อว่าดอกพิทูเนียนะทุกคนเนาะ สวย ยิ่งหน้าร้อนนะจะขึ้นแบบดอกบานสวยมาก อันนี้ขวัญจะเอาลงกระถางนี้ สีเขาสวยมาก เห็นไหม สลับสีม่วงแล้วก็ออกม่วงเข้มม่วงอ่อนเนาะ แต่เดี๋ยวขวัญปลูกแล้วขวัญจะเอาไว้ในบ้านก่อนนะ ยังไม่เอาไว้ข้างนอกเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเจออากาศเย็นๆแล้วเดี๋ยวมันจะช็อกเนาะตอนกลางคืน เดี๋ยวเวลาถ้ามันโตขึ้นเนาะมันก็จะกระจายเป็นพุ่มเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย ใส่ดินเพิ่ม กดลงไปนิดนึง น่าจะได้ละ ได้ละ ได้ละ เสร็จไปละ2กระถางแล้วเดี๋ยวอันสุดท้าย มะลิเดี๋ยวจะเอาย้ายกระถางเนาะ ส่วนอันนี้มันได้มาประมาณ6ต้นเนาะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าในกระถางนี้เราจะเอาลงได้กี่ต้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเผื่อตอนมันโตขึ้นมาด้วยเนาะ เอาละ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาลงสักประมาณในกระถางนี่เนาะ อาจจะได้สัก3กอนะทุกคน เพราะว่าต้องเผื่อตอนที่มันโตขึ้นด้วยเนาะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้สีเขาจะหวานหวานนะทุกคนเนาะ เห็นไหม สีเป็นสีม่วงผสมม่วงอ่อนม่วงเข้มน่ะ สีออกหวานหวานน่ะ อันนี้น่าจะได้สัก3ต้นในกระถางนี้เนาะ เดี๋ยวต้องเอาลงทีละต้นต้องมากะดูก่อน โอเค นี่หนึ่งกลุ่มตรงนี้ สีสวยมาก น่าจะสัก3เนาะ3ต้น นี่ต้องปลูกให้มันเป็นพุ่มเนาะมันจะสวยนะ เดี๋ยวเอาดินเพิ่มอีกนิดนึงให้มันสูงขึ้นนิดนึง เตี้ยไป ก็วางไว้อย่างนี้3มุม นี่ ได้พอดีเลย เดี๋ยวตอนอากาศร้อนๆแล้วเขาจะโตเร็วมาก ก็กดลงไปเบาๆ โอเคได้ละ เดี๋ยวอีกกระถางหนึ่งเอ๊ะนั่นจริงๆอันนี้เอามา ปลูก ผสมตรงนี้นิดหนึ่งก็น่าจะสวยนะ ไม่เอาดีกว่า โอเคได้ละเดี๋ยวเราจะรดน้ำแล้วก็อันนี้เดี๋ยวต้องเอาลงอีกกระถางหนึ่งเดี๋ยวต้องไปเอาดินมาเพิ่มเนาะ ดินไม่พอ อ้าวได้กระถางนี่มา อีกอันหนึ่งอันนี้ก็เผื่อไว้มันมีสายห้อยเนาะก็เดี๋ยวถ้ามันโตของก็จะเอาห้อยไว้ตรง แขวนไว้ตามมุมที่เราอยากจะเอาประดับเนาะ ต้องรีบปลูกให้เสร็จแล้วจ้าแดดเริ่มลงแล้วทุกคน อากาศเริ่มเย็นละ แล้วเดี๋ยวก็ย้ายกระถางมะลิเสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว อันนี้น่าจะได้3พอดี เดี๋ยวดูสิ3มุมนะ เพราะว่าต้อง เอาลงให้มันเป็นพุ่มใหญ่ๆหน่อยเวลาโตขึ้นมามันจะได้สวยๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกอมะลินะคะทุกคน อู้แดดมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็มันก็น่าจะประมาณ 5-6 โมงเย็นแล้วนะทุกคนเนาะ แต่แดดมันไม่ร้อนแล้วอะ เดี๋ยวจะลองดึงออกมานะ อันนี้รู้สึกว่ามันจะแน่นมากเลยนะ จะดึงได้ออกไหมเนี่ย อุ้ยกิ่งมันหักน่ะ ไม่กล้าเปลี่ยนน่ะ จริงก็ดึงออกง่ายอยู่นะเนี่ย ได้อยู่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  ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเอาดินใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ เอาดินใส่เพิ่มเข้าไปนิดนึง สีสวยงาม เดี๋ยวต้องล้างกระถางด้วย เปื้อนโคลนไปหมดละ อันนี้เดี๋ยวขวัญรดน้ำแล้วก็ขวัญจะตั้งไว้ข้างนอกสักพักหนึ่งเนาะ ให้น้ำมัน ระบายออกจากกระถางก่อนสักพักแล้วก็ถึงจะยกเข้าบ้านนะคะ โอเคนี้ได้ละ รดเขาซะชุ่มเลย ก็ล้างกระถางไปในตัวด้วย อันนี้สีน่ารักมากเลยชอบอะดอกเล็กๆ โอเค มา สวยน่ารักสีสวยมาก แต่ดอกเขาจะดูบอบบางไปนิดนึงเนาะ อ้าวป้ายชื่อไปไหนเดี๋ยวต้องเอาป้ายชื่อมาปักไว้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราจะ ดูชื่อมันก็จะได้รู้เนาะ โอเคเอาปักไว้ตรงนี้ นี่แล้วเดี๋ยวก็รดน้ำให้ชุ่มเลยเดี๋ยวทิ้งไว้ให้น้ำมันระบายออก จากกระถางแล้วเดี๋ยวถึงจะยกเข้าบ้านเนาะ มันรูไหมเนี่ย อันนี้ก็พิทูเนียนะทุกคน มันจะสลดหน่อยนะตอนนี้ เดี๋ยวถ้าสักพักวันสองวันมาเดี๋ยวเขาก็จะสดขึ้นมาละ อ้าว เรียบร้อยแล้ว อ้าว ทีนี้ก็เหลือเจ้าดอกมะลิอันสุดท้ายเนาะ เสร็จละ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ไว้ลงในกระถางนี้นะคะ เรียบร้อย นี่แล้วเราก็จะเอามาใส่ไว้ในนี้ แล้วก็ใช้ประดับในบ้านนะคะ สวยงาม นี่เดี๋ยวตัดกิ่งให้เขา เดี๋ยวเขาออกดอกมาเรื่อยๆละ เอาละ เสร็จกันละทุกคน ในที่สุดเราก็ได้ดอกไม้เนาะ เพื่อที่จะเอาไว้ประดับประดาในช่วงฤดูร้อนนะคะ แต่กว่าจะเสร็จก็โอ้โห เนี่ยปาไปซะเย็นเลย เห็นไหมตะวันตกดินหลังบ้าน ช่วงเย็นๆเนาะ ตะวันตกดินนะ สีจะสวยมาก แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสปริงละ อากาศก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ คลิปนี้ขวัญก็เลยทำเป็นคลิปเบาๆนะ พาเดินชมหลังบ้าน แล้วก็ปลูกต้นมงต้นไม้เนาะ เป็นการผ่อนคลายไปในตัวด้วย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูอย่าลืมนะคะ ชอบก็กด Subscribe ให้ขวัญด้วย จะได้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขวัญไปก่อนค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ บาย เดี๋ยวเข้าบ้านละ อากาศเย็นละ เดี๋ยวขนต้นไม้เข้าบ้านก่อนนะคะ